ริ่งที่พอได้คือสิงมิวสิคครับวันนี้ตื่นเต้นมากเป็นรางวัลเดียวของบ้านสิงที่ที่ได้มาเยือนที่อันซงเกียริแห่งนี้ครับ L G B T Q ครับยอดนิยม ตั้งแต่เล็กจุโตไปอยู่กับคำถามเสมอว่าสิ่งที่ไปเป็นมันดีที่สุดแล้วหรือยังมันดีหรือยังไปแต่วันนี้ไปได้คำตอบแล้วว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบได้การเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน การเป็นตัวเองโดยที่เราก็คือมนุษย์คนหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ขอบคุณทุกคนรางวัลน,นันทรงเกียรติแห่งนี้รางวัลชิ้นนี้ปลายมอบให้กับครอบครัวบ้านสิงห์และแฟนคลับลายบายด้วยรทุกคนครับ